เกิดคอเซ็นเตอร์ชั้น3
ชั้นสอง
สวัสดีแขกผู้มีกรี
แค่ มีเกียร์เกียร์
อีพาอีกแล้ว
เจอวนหนึ่งสเต็ป เจอวนสองสเต็ป
แท่นอยู่ไหนอ่ะแท่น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 
ตาบอดตาบอดตาบอด จุกอยู่จุกให้อยู่จุกให้อยู่ ไหวไหวชิวมาดิมาดิ
เพื่อนเอ้ย
ผมจุกอยู่ครับ
ถูกแล้ว
ผมจุกอยู่ครับ มันไปคนอื่นนะมันไปคนอื่นมันไม่ไหวกับผมมันไม่ไหวกับผมมันไปคนอื่น ลบอย่างง่าย
ตึงจังอะ เจอแต่ตะปู
ไม่เป็นไรผมเจอทูบอยู่
มาเอาตะปูนี่ไปหน่อยเนี่ย
ผมเอาทูบปักอยู่ครับไม่รู้ครับผมปักทูบอยู่ครับ
เดี๋ยวลงล่างไป
หลบง่ายตัวเนี้ย ไม่ตึงไม่ตึง แต่เนี่ยหลบได้แต่เพื่อนไม่รู้ว่าหลบได้ปะ อยู่ชั้นสามกับเพื่อนอะ แล้วแดงก็หนึ่งเลยดิ ไม่ได้ยากเลย
ไหนมีอีกปะ
ไม่รู้อะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นหนึ่งก็ต้องมีแหละ
ชั้นหนึ่งมีแต่ชั้นอีกชั้นหนึ่งอยู่ไหนก่อน
สามดิชั้นต้องอยู่ชั้นสามเนี่ยบนหัวปะ ทำไมได้ยินเสียงอยู่บนหัวเนี่ยบนหัวเขาเนี่ย ชั้นสามอะ ผีมันอาจจะอยู่ชั้นสามนะ ส่วนอยู่ชั้นสอง
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
ผีวันนี้นะ
มีนะ
ไปแล้วผีขึ้นไปชั้นสามแล้ว มันอยู่ไอ้ตรงชั้นสามตรงหลุมอะ น่าจะนะ
จะ ไม่เจอเลยทีอุ้ยอุ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ตายเหรอ
ไม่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 
นั่นไงตาย
เอ้าแท่น โอ้
เจอปะ
เจออยู่ชั้นสาม ไปเอาเพื่อนหน่อยดิ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
ทำไมยืนสวยแบบนั้นนะ
เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนอยู่ชั้นหนึ่ง ไหนเพื่อนอะ
อยู่นี่
แล้วแท่นอยู่ไหน
ชั้นสาม
เล่นเองเล่นเอง
ไปหาอันนี้หน่อยดีหีบอยู่ไหนหมดชั้นหนึ่งแน่เลย วันด้ามันวันด้า หาหีบไม่น้อย
สวัสดี
เปิดของ รัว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 แล้วเนี่ย ชั้นหนึ่งมีปะ
หนึ่งตรวจอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่มี มันก็ต้องชั้นสามอะดิแต่ว่าชั้นสามมันเสี่ยงมากเลยอะเพราะว่ามัน
ผีมานี่ละ ผีให้หนึ่ง
จุดชั้นสามนะ
จุดเลยจุดจุดจุด
ตรงนี้ ได้ได้ได้ ตรวจเท่าไหร่แล้วอะอันนั้นอะ โอ้ย มันอยู่ชั้นสาม
มันปาลงมา
มันระวัง
มัน
มันเฝ้าอะ
อยู่ ไม่มันอยู่บน
นั่นแหละมันอยู่ข้างบนมันปาลง ปาดัก
ตามเขาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปชั้นสามมันขึ้นไปชั้นสามมันขึ้นไปชั้นสาม
โอเคโอเคโอเค ไม่มีเด้อไม่มี
ผีชั้นหนึ่งผีชั้นหนึ่ง
โอเค
ไล่นี่ไล่นี่
แป๊บนึง80
อะไรวะ
90 90 90
นิดเดียว มันแปลงร่างวันด้าวูแมนแล้ว เหลือทีเดียวแล้ว
หาของกัน โอ้ยของขึ้นมาสามได้ปะ
ได้
อยู่ไหนนี่
มันโดนประคำอยู่ ยอะมากแล้วเนี่ย หนักหน่วงเลยจะตายละจะตายละ ต่อยให้โดนที่ยูริต่อยโดนจะตาย ไอยูริมันต่อยไม่โดนเลยอ่ะ ตายห่าตรง
เพื่อแม่ห้อยพระดีกว่า
จะต่อยมันจะตายรอ กี่ลูกอ่ะ
หนึ่ง
ถ้าสามมาตายเลยหนึ่งลูกก็เจ็บ ไปอีกสองลูกตาย
ไม่มีของแล้วอะ
สองลูกตาย
ขอประคำได้ไหม
ยูริตันอีกทีนึง
โอ้
น้ำมันก็ตายน้ำมันก็ตายถ้าปลาโดน ยูริจะอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อุ๊ย
อยู่ที่รอที่ทำตันโดดเดี๋ยว ต้องอัดแล้ว
โอ้ย
รอจบ ตาย
ไม่โดนเลยสักคน เก็บมา